สวัสดีครับทุกคนครับ นี่เป็น EP ที่ 1 นะครับ คือ EP นี้เนี่ย ผมจะตั้งเป้าหมายตัวเองว่าวันนี้วันที่ 17 สิงหา 2025 นะครับ ก็คือเป้าหมายผมเนี่ย คือการเป็นออกจากงานทำบริษัทตัวเอง แล้วก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเทรดนะครับ ก็คือจะออกมาเป็น traderfulltime นั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ แต่เป้าหมายเนี่ย อยู่ที่ข้างหน้าแล้ว ผมว่าอาจจะเป็นเป้าหมายหลายๆคนเนาะที่อยากจะทำเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เอาแบบเรียวๆเลยก็คืออย่างแรกเราต้องประเมินตัวเองก่อนเนาะว่าเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ยผมมีหนี้รถอยู่นะครับที่ต้องจ่าย แล้วก็สถานะก็คือทำงานประจำอยู่นะครับทำงานก็ค่อนข้างจะหนักเลยก็คือทำงาน 5 วัน 6 วันนะครับ มันเป็นเสาร์เว้นเสาร์นะครับ <coughs> เรามาดูก่อนว่าหลังบ้านเราตอนนี้คือ background เราตอนนี้สถานภาพเราเป็นยังไง เพื่อจะไปสู่เป้าหมายการเลิกทำงานแล้วก็เป็น day trade ได้ให้ได้นะครับ ก็คือมีเงินเดือนประจำข้อดีนะครับ ตอนนี้อยู่ก็คือมีเงินประจำมี cash flow ที่เข้ามาทุกเดือน แต่รายจ่ายค่อนข้างสูงมาก ก็คือมีงวดรถนะครับ มีหนี้ที่เป็นหนี้สินเชื่ออะไรต่างๆ ที่ยังคาอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่ทุกๆเดือนนะครับ แล้วก็ถามว่าก่อนที่จะไปถึงตรง day trade ตรงนั้นผมก็เริ่มจากการฝึกก่อน ฝึกเทรดนะครับ ฝึกเทรด Forex นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า Forex เนี่ยเป็นการใช้ leverage หรือการเพิ่มความเสี่ยงนะครับ วิธีการเทรดมีหลายรูปแบบเนาะ วิธีการเทรดมีแบบ spot การใช้ leverage การเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปนะครับ ผมเลือกใช้วิธีนี้โดยการแบ่งสัดส่วนเงิน เพราะว่ามันใช้เงินน้อยได้นะครับ ใช้เงินน้อยแลกเงินเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือการลองผิดลองถูกก็คือเทรดฝึกเทรดโดยใช้เทคนิคต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วก็เงินเก็บส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเอาไปเก็บที่ BTC นะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ เป้าหมายก็คืออยากจะมีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งเพื่อจะออกมาเทรดให้ได้ เท่าไหร่ถึงจะพอ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ 1 ล้านก่อนเนาะ ตอนนี้ยังไม่ถึง 10% เลยนะครับ เงินทุนที่มีเนี่ยประมาณ 60,000 นะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ โดยที่เก็บเป็น BTC เป็นหลัก ส่วนเล็กๆน้อยๆก็คือประคองเป็นต่อเดือนไปก่อน แล้วก็เอามาเทรด Forex เป็นหลัก ก็คือเทรดทองนั่นแหละ เทรด BTC บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เทรดสมัคร Prop Firm อยู่ นะครับ คือเทรดกองทุนอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เงินจริงอยู่ด้วย แต่เงินจริงเนี่ยน้อยมาก หลักประมาณ 3,000 บาท แต่เทรดกองทุนเนี่ย ตอนนี้เทรดกอง 50,000 ดอล กับกอง 10,000 ดอลอยู่นะครับ ยังไม่ผ่านเลย ยังไม่ผ่านเลย ก็คือฝึกอยู่ ตอนนี้ยังแทบจะติดลบอยู่ด้วย ดีที่พอร์ตยังไม่แตก แล้วก็ ยังกองทุน คือมันพูดชื่อไม่ได้เนาะ กองทุนเขายังให้เทรดอยู่ ดีว่ามันยังไม่ถึงดอดาวที่เขาบอก นะครับ ต้องรักษา profit consistency ไว้ด้วยนะครับ ระหว่างเนี้ยเราก็ต้องหาความรู้เรื่องการเทรด ศึกษาตลาดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนความรู้เรื่อง ผมลืมบอกไป วิธีการเก็บเงินของผมเนี่ยที่เป็น BTC เนี่ย เป็นการเทรดแบบ spot spot คือการเทรดแบบไหน คือการซื้อตามเทคนิคต่างๆ แต่ว่ามันเป็นการซื้อ1ต่อ1 ไม่มีการเลเวลเลทนะครับ ก็คือเนี่ยเผื่อใครยังไม่รู้เนาะ การซื้อแบบ spot ก็คือการซื้ออาจจะซื้อเป็น buy limit ตั้งราคาซื้อตามเทคนิคต่างๆ แล้วแต่เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยผมก็ เพราะว่าเราเองมองว่า asset class ที่ผมมองเป็น asset class ที่ BTC เนี่ยน่าจะดีที่สุดสำหรับผมแหละ อันนี้แต่ละคน แล้วแต่แต่ละคนไปมองเนาะ แล้วก็ไปมีความรู้หรือศึกษาเนาะ ครับ EP เนี้ยโดยสรุปแล้วเนี่ย ตัวผมเนี่ย ยังติดหนี้รถหนี้ สินเชื่ออะไรต่างๆ ตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่เนาะ แล้วก็ ภาพไกลในอีก 3 ปี 5 ปีอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้มองแบบ ผมมองแค่วันต่อวันวันต่อวันเนาะ <coughs> ภาพไกลเลยคือ ออกจากงานแล้วออกมาเทรดอย่างเดียว ส่วนวิธีการเนี่ย ต้องล้อตามไปด้วยคือลักษณะการเทรดผมเนี่ย ถ้า หนึ่งแหละถ้าเกิดเราจะออกมา day trade เนี่ยเราต้องมอนิเตอร์ แต่ตอนนี้เราทำงานประจำเราต้องใช้เทคนิคที่เราต้อง มอนิเตอร์ให้น้อยที่สุด ส่วนมอนิเตอร์ให้น้อยที่สุดเราก็ต้องหา pattern เทคนิคแล้วก็ MM เรื่องการจัดการในแต่ละ lot size ต่างๆเนี่ย ให้มัน matching นะครับ แต่ละคนไปหาวิธีเอาเอง ส่วนตัวผมเนี่ย ผมพอจะได้เรื่อยๆแล้วพอจะได้แล้ว ติดแค่อย่างเดียวคือเรื่องอารมณ์ เรื่องการอยากได้คืนนู่นนี่นั่น ถ้าเราทำเมื่อไหร่เนี่ยคือนั่นหมายความว่าเราผิดระเบียบในการทำงานของเรา เพราะฉะนั้นห้ามทำ นะครับ หมายถึงว่าการ over lot นะ การ overtrade อะไรต่างๆนะครับ โอเค นี่คือ EP แรกที่ผมจะก้าวไปให้ได้นะ ผมแชร์แบบ real ๆเลยว่าตอนนี้ผมติดปัญหาอย่างนี้อยู่ หลังบ้านผมเป็นอย่างนี้อยู่ สิ่งที่ผมจะไปข้างหน้าคือ ผมอยากจะไปตรงนั้นให้ได้ โดยที่เงินทุนเนี่ย ต้องไป 100,000 ก่อน step แรก ไป 500,000 step 2 ไป 1 ล้าน นะครับ แล้วก็ ฝึกหา cash flow ให้ได้ นะครับเงินน้อยแลกเงินมากเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ DCA หรือซื้อ spot ซื้อเป็นเงินเก็บ ก็ทำไป ข้อดีในการทำงาน อยู่ก็คือเรายังมีกระแสเงินสดเพื่อ จ่ายรายจ่ายอะไรต่างๆอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยว EP 2 เนี่ย ผมจะมา เล่าให้ฟังว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงเนาะคือ ก็มาแชร์ให้ฟังอีกนะครับ หวังว่าทุกคนจะเพราะว่าผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง อนาคตเนี่ย AI จะมา disrupt งานต่างๆ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาเห็น เขาเห็นอะไรบางอย่างแหละ ก่อนที่จะปล่อยออกมาปล่อย AI ปล่อยอะไรออกมาเทรนด์ของมนุษย์ของคนเนี่ยจะน้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ AI เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในแทรกซึมในชีวิตเราเรื่อยๆจะมาทดแทนอะไรบางอย่างที่เป็น physical ที่เป็นการทำงานของคนที่เป็น routine อะไรต่างๆเนี่ยมันจะลดลงไปอีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เทคนิคการเทรดหรือการทำอาชีพเทรดเนี่ยมันจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นเราทำที่ไหนก็ได้ แล้วก็ต้นทุนในการเทรดน้อยมากต้นทุนในการลงที่เป็น asset ที่เป็น physical ต้นทุนอะไรต่างๆค่าเช่า fixed cost variable cost อะไรต่างๆแทบจะน้อยมาก แต่ fixed cost ในเรื่องของ knowledge know how ความรู้เนี่ยในสมองเราเนี่ยต้องมีก่อน นะครับ แล้วก็ มากไปกว่านั้นเรื่อง AI เนี่ย คือ เจ้าในตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเขามีอยู่แล้ว เรา ทุกคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยมีเทคนิค รู้ อยู่แล้ว demand supply อะไรต่างๆ ทุกคนรู้หมดเลย เทคนิค pattern อะไร Elliott Wave อะไรพวกนี้รู้หมด แต่ เขามี AI หรือ bot อะไร checklist อะไรต่างๆเนี่ยเยอะกว่าเรา นะครับ เราต้อง recheck ตัวเองดีๆ แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆว่าเทคนิคอะไรคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีกำไร ถ้า สะสมกำไรไปเรื่อยๆเนาะช่วงแรกๆเนาะ ไม่ให้พอร์ตเราแตกเนาะ เพื่อให้มันไปถึงเป้าที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีtrade setup ที่ดีที่สุดนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เดี๋ยว EP 2ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้ แล้วก็ มีใครที่กำลังทำแบบนี้เหมือนผมเนี่ยอยากให้ทุกคนมาแชร์ด้วยกันเยอะๆ แล้วก็ ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็มีลิงก์ที่เป็นกลุ่ม LINE เนาะเอาไว้ทุกคนติดตามอีกทีหนึ่ง หรือใครอยากจะศึกษาเรื่องอะไรก็แนะนำกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ